เกดเจ๊เกดฮู้บ่ว่าเด็กที่เว้าสองภาษาเนี่ย เขาว่ามันจะเฮ็ดให้เว้าซ่า
อีหลีบ่ฮู้เด้
อืม
อืม
เอ๊ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าอีต้องแรงภาษาไหนดี
เออถ้าถ้าเป็นภาษาลาวภาษาใต้เนี่ยมันจะมีผลวะ
อืม ไม่เจ๊เกดว่าไม่น่ามีนะเพราะว่าเด็กที่เรียนภาษากลางภาษาใต้
อืม
ภาษาอีสานนั้น
เออ
มันเป็นภาษาบ้านเกิดนะปื้อไหม
เออเออ
หรือว่าพ่อแม่ที่ถามว่าเจ๊เกดเจ๊เกดลูกพูดสองภาษาจิซ่าไหม
เออ เออ
มาซาวาในเป็นภาษาปากีส
เออ คิด
ภาษาปากีสหรือว่าภาษาที่สามเมตรเลย
ถ้าเป็นภาษาต่างประเทศเนี่ยมันอาจจะมีผลมากกว่าเนาะ
อื มอืม
เอ๊ะเราจะไปถามผู้ใดดีละเจ๊เกด
บอใครดีนะ ไม่รู้เลยเดี๋ยวนึกก่อนนะอืม
ไผ่วะ
ปาโมก็มาขู่เคเฮ้ยไม่เอาอ๋อนึกออกแล้ว
ผู้ใด
นึกออกแล้วนึกออกแล้วอาจารย์โทนนั่นแกเก่งค่ะเรื่องนี้เก่งมาต้องไปตามีหาแก
ผู้ใด โอ้ ต ไป ไปถามแล้วกันไปไป
ไป ไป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 กันเล
โอเค
ย
ค่ะ ช่วงนี้เราก็จะมาไขข้อสงสัยนะคะจากเจ๊เกศศรีนะคะว่าเลี้ยงลูกสองภาษานะคะจะมีผลอย่างไรนะคะอะอย่างแรกสุดนะคะอยากให้คุณพ่อคุณแม่มั่นใจได้ว่านะคะลูกจะไม่มีพัฒนาการภาษาล่าช้านะคะถ้าเกิดเราเลี้ยงลูกสองภาษา ถ้าเกิดเขาไม่มีปัญหาพัฒนาการภาษาล่าช้าอยู่แล้วนะคะ อะอย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะถ้าคุณพ่อเป็นฝรั่งนะคะคุณแม่เป็นคนไทยนะคะ เราก็จะมาดูว่าพัฒนาการภาษาของเด็กก็จะปกตินะคะเช่นหนึ่งขวบนะคะควรจะเรียกพ่อว่าพ่อแม่ว่าแม่ได้แล้วแต่ในกรณี ครอบครัวครอบครัวที่ที่ที่มีคุณพ่อเป็นฝรั่งนะคะพ่อก็อาจจะเด็กก็อาจจะเรียกพ่อว่า daddy นะคะแล้วก็เรียกแม่ว่าแม่นะคะแล้วมีคำอีกหนึ่งคำค่ะที่เขาใช้อย่างน้อยนะคะที่มีความหมายเช่นสมมติว่าอยู่คุณแม่เยอะคุณแม่เรียกว่านมนะคะเขาก็จะรู้ว่าเวลาเขาหิวนมเขาต้องพูดว่านมนะคะอันนี้ก็จะปกติค่ะแล้วก็การฟังและความเข้าใจภาษาก็จะปกติเช่นกันนะคะเช่นตอนเด็กหนึ่งขวบนะคะเราก็จะบอกว่าเอานี้ไปทิ้งลูกเอาไปทิ้งเราต้องต้อง เอาเอานิ้วชี้นะคะแล้วก็บอกบอกท่าทางมีท่าทางให้เขานะคะเขาควรจะเข้าใจสิ่งนี้นะคะประมาณสิบห้าเดือนนะคะถ้าคุณพ่อบอกว่าอ่า go get your shoes นะคะก็อาจจะเข้าใจนะคะว่าอ๋ออันนี้ต้องไปเอาต้องไปเอารองเท้านะคะเขาก็จะสามารถทำได้นะคะอ่าอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือว่าแล้วเราจะต้องเริ่มเร็วขนาดไหนนะคะจริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นครอบครัวที่มีคุณพ่อเป็นต่างชาติแม่เป็นคนไทยเป็นต้นนะคะเราก็เริ่มตั้งแต่ลูกเกิดเลยค่ะนะคะก็ให้คุณพ่อพูดภาษาที่คุณพ่อถนัดนะคะแม่ก็พูดภาษาที่แม่ถนัดนะคะแล้วเด็กก็จะเรียนรู้ไปโดย ธรรมชาติเลยนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่อาจจะถามกันว่า แล้วในครอบครัวที่พ่อและแม่เป็นคนไทยนะคะเราควรจะสอนภาษาอังกฤษและพูดภาษาอังกฤษกับลูกไหมคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความคล่องแคล่วในการใช้ภาษาของคุณพ่อหรือคุณแม่นะคะเช่นเช่นสมมติคุณแม่ชินกับการใช้ภาษาอังกฤษใช้ได้อย่างคล่องแคล่วมากนะคะสำเนียงดี สื่อความหมายได้ดีนะคะคุณแม่อาจจะเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษกับลูกนะคะแล้วคุณพ่อก็อาจจะเป็นคนที่พูดภาษาไทยนะคะนะคะแต่ว่าถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ประเมินตัวเองแล้วไม่ค่อยมั่นใจนะคะในทักษะภาษาอังกฤษของตัวเองสำเนียงของตัวเองนะคะก็อาจจะ พยายามให้เขาได้ไปเจอ คนต่างชาติมากหน่อยหรือเราถ้าเรามีเพื่อนต่างชาติที่จะคุยกับลูกเราก็อาจจะดีกว่านะคะถ้าเขาได้เรียนรู้จากเจ้าของของภาษานะคะสุดท้ายนะคะอยากจะ เน้นย้ำนะคะว่าการ พูดนะคะ ไม่ใช่แค่การเรียนมันไม่ใช่แค่การเรียนรู้คำศัพท์นะคะการพูดสื่อสารเป็นการที่เราสื่อสารความสร้างความสัมพันธ์และสื่อสารความรักนะคะต่อลูกของเรานะคะถ้า ความคล่องแคล่วในการใช้ภาษาของเราเนี่ยไม่ลึกซึ้งพอบางทีมันทำให้การสื่อสารบอกลูกว่ารักเนาะแล้วก็การพูดถึงอารมณ์ต่างๆมันยากสำหรับเรานะคะหมอก็อยากจะแนะนำนะในกรณีนั้นอยากให้ใช้ภาษาแม่มากกว่านะคะเพราะว่าการใช้ภาษาแม่แล้วที่เราใช้อย่างคล่องแคล่วแล้วทำให้เขารู้รู้จักความรู้สึกต่างๆของตัวเองรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่รักนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะในการ พูดและสื่อสารเพราะฉะนั้นตรงนี้อยากให้คุณพ่อคุณแม่ตระหนักด้วยนะคะ
นี่เอง หากพ่อแม่อยากรู้เรื่องอะไรนะคะ คอมเมนต์มาค่ะ เพราะทุกเรื่องการเลี้ยงลูกตลาดนัดครอบครัวมีคำตอบค่ะ อ๋ออ๋ออย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe สั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย